12 ซี่ เริ่มต้นทำพับเป็นรูปเนี่ยถ่ายกันนี่ครับ พับเป็นตัว ไฟขึ้นมาแล้วก็พับซ้ายพับขวาแล้วก็ไล่ขึ้นมาประมาณ7ซี่แล้วก็ไล่ขึ้นมาถึงนี้ใส่ตัวกลางเข้าไป ใส่ตัวกลางก็พับตัวกลาง พับตัวกลางยึด เสร็จแล้วก็ร้อยไฟไปไฟมาตรงนี้ดึงให้มันไฟไปข้างโน้นแล้วก็ข้างโน้นไฟกลับมาแล้วก็ดึงพับไฟไปไฟมา พอไฟเสร็จ ดึงลงมาสัก2ครั้ง สองข้อ ครั้งนี้ก็ดึงมา2ข้อ2ข้อแล้วก็ตัดเสมอแล้วก็เปลี่ยนเป็น ก็เลือกแบบเอาเลยเนี่ย ก็ตัดไม้เอาไม้ตัดใส่แล้วก็ทำแล้วแต่รูปแบบออกแบบ เป็นรุ่นแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ออกได้หลายแบบเนี่ย ออก เป็นพัดอเนกประสงค์ ได้หลายรูปแบบครับได้เป็นรูปเหลี่ยมเพชรก็มี ได้เป็นรูป นี่ก็มี ได้เป็นรูปนี้ก็มี รูปสี่เหลี่ยมก็มี
อืม
ครับเลือกแล้วแต่ท่านใช้หัวพลิกแพลงเอาเองนะครับนี่ถ่ายตรงนี้ ต่อเนื่อง